Birthday Happy birthday Birthday to you.
ไม่น่าแดง ไม่น่าแดงอ่ะ
อ้าวเร็วเร็วเร็วตัดเค้กตัดเค้กมาเร็วเร็ว
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
จานไม่จาน
Happy birthday to you.
กำลังจะเตรียมตักไอ้นี่ค่ะ
อะไรอ่ะเค้ก
ไปเร็ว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 ตัดเค้กตัดเค้ก
แกอีกปีหนึ่ง
เร็ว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 
ฮะ ดีดีแกมาก แกมาก
ตัดเค้กตัดเค้กตัดเค้ก เร็ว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 
ท้อง
อยู่ไหนเดี๋ยว เนี่ยนี่ก็น่ากิน
อันนี้ของน้องตาลซื้อให้พี่โอพี่สาวสุดที่รักอันนี้ของน้องปั๊ก ร้านทองสมพัฒน์
เจอี
อ๋อ ของพี่อีทเหรออ๋อของ พี่อีทกับน้องนนท์สั่งร้านจากร้าน น้องปั๊ก น้องปั๊กร้านทองสมพัฒน์
แม่น้องปั๊กต้องมีชื่อเค้กนะ
เค้กอะไร
อะไรวะ
เนี่ยบูสู้
บูซุมันก็กินอันนี้มาแกอันนี้อันนี้บูซุทุเรียนก็ไม่ต้องกิน
เออบอสได้เงา
ของชอบทุเรียนก็กินอันนี้ของไม่ชอบทุเรียนก็กินอันนี้
ไหนอ่ะเขาปดับไปแล้วเค้กอ่ะ
ร้านอะไรนะร้านเค้กน้องปั๊กชื่ออะไรนะน้องปั๊กแปะไอ้โลโก้นะ
I am cake
I am cake
เขาดับไปแล้ว
เขาไม่ให้เป่าโควิดเขาไม่ให้เป่า
เขาไม่ให้เป่าต้องเปิดพัดลมแรงๆ เอาเร็วเร็วเร็วไหนอ่ะไหนไหนดุนดุนดุน ดุนยี ดุนยิงวาสอง
อ๋ออันนี้
จ่ายค่าของครับอันนี้ไม่พิเศษอ๋อเอาเลยครับพอดีผมเอาไอ้นั้นไปเจอแล้วของที่มันร่วง
อะไรอ่ะ
ผมเอาลูกชิ้นแมนเอไปวันก่อนที่
อ๋อที่ว่าเป็นหนึ่งถุงใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคเป็นหนึ่งถุงก็
คิดกี่บาท
31 31 บาท วันก่อนเขาบอกว่าได้ไป4.5 โลก็ชดไปให้ละ
ครับผมจ่ายเลยครับจ่าย
เอามาเร็วครับเป่าเป่าเค้กครับเป่าเค้กเป่าเค้ก
วันเพ็ญเดือน12น้ำตะลงเลตะลิง
เป็ด
ขึ้นวันเพลงเลยนะครับขอบคุณครับ
ถูกใจอยากเพลง
ไหนเอามาไอ้นี่ใส่กัวเนี่ยกูติดเนี่ย
เอาไหนก่อนเอานี่ก่อน
เอาลอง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 
เราปิดไฟก่อน
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ
อ๋อจานใหญ่
เดี๋ยวเจ้าของวันเกิดต้องพูดก่อนเนี่ย เจ้าของวันเกิดต้องพูดว่าเฮ้ยเนี่ยก่อน
ต้องเกิดเจ้าของวันเกิด
ห้อยเนี่ยแปลว่าอะไร
ตามเขามา
อันนี้เค้กน้องตูนเค้กน้อง
เค้กน้องตาล
น่ากินจริง
คืนด้วย
พี่ไม่กินทุเรียนพี่กินทุเรียนพี่เราเอาไหน พี่เราเอาไหน
ทุเรียน โอเคงั้นเอาเองกัน ทุเรียน
น้องคะพี่ไม่รู้อยู่ไหน
มีความสุขนะพี่โอนะ
จ้า
ความสุขมาก
ไหนเก่า แล้วใครยังไม่ได้ พี่ตู่ พี่โต พี่โต พี่โต
นั่นที่พี่โอ๋ ว่าทุเรียนไม่อยากกินทุเรียนอ้วน มายัง
ทุเรียนอร่อยมาก
คนดูช่าง
เนื้อนุ่มๆแน่นๆหอมกลิ่นทุเรียน
ขนาดนั้นเลยเหรอ ฟินขนาดนั้นเลยเหรอ ถ้าฟินต้องตีด้วยนะ
พี่สุไปไหน
ต้องตีพื้นนะ
ชอบมาพี่ซู
ช้อนอ่ะ
เอาให้ยี่สิบแล้ว
เห็นถือจานไป
สุขสันต์วันเกิด Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดนะคุณแม่ ขอให้คุณแม่มีความสุขสุขภาพแข็งแรง อยู่กับพวกเราไปนานๆ เย้
แม่วันนี้วันที่เท่าไหร่
เอ้า ไม่ตัดเหรอ
น่าจะได้กลิ่นแหน ไม่มีกรรไกรอ่ะ เฮ้ย ไม่มีมีดอ่ะ ไม่ใช่กรรไกร วันที่15 กันยายน